ชาวราศีกรกฎทั้งหลายช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เข้ามาสู่ในช่วงของเดือนมกราคมแล้ว ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็จะได้ สิ่งที่ดีๆเข้ามาทดแทน สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็จะคลี่คลายหายไป ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ในช่วงที่มีดาวพระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงของเดือนมกราคมนี้จึงทำให้ตัวของท่านนั้นอยู่ใน ดวงที่เรียกว่าโภคทรัพย์จะมีเกณฑ์ที่ได้รุ้น ในเรื่องของโชคลาภและรายได้ต่างๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้น จะอยู่ในจุดยืนที่ดีนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมเป็นต้นไปในช่วงนี้ตัวของท่าน จะมีโชคมีลาภมาจากคนทางไกลและอีกอย่างหนึ่งมาจากญาติพี่น้องจะนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความสำเร็จต่างๆนานารวมถึงในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันเรามาเริ่มต้นกันที่ในช่วงของเดือนมกราคมที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมังกรซึ่งอยู่ในพันธุนั้น ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการท่านอยากได้บ้านหรือบางคนอยากได้รถป้ายแดงในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้มาอย่างง่ายดาย ครอบครัวของท่านนั้นจะมีความสุขอย่างมากจะมีการเข้าใจกันดีบางท่านมีบุตรีบุตราก็เลี้ยงง่าย ก็ถือว่าดีมากๆแต่มีดวงที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อไปช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องบางทีก็ไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะเดินทางบ่อยครั้งในเรื่องของการติดต่ออีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือน มกราคมนี้ท่านจะเจองานใหม่ๆและเป็นงานที่ดีขึ้น แต่ก็ต้องคอยระวังในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการซื้อการขายหรือว่าเป็นงานท้าทาย ก็ต้องระวังเขาไว้ให้ดีการเซ็นสัญญาอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ให้ท่านดูหน้าดูหลังให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไป ถือว่าในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ท่านต้องรับผิดชอบอย่างมากมายชาวราศีกรกฎในช่วงนี้บางทีท่านก็ได้งานใหญ่ๆเข้ามาเรียกว่าเป็นงานที่ดีสำหรับท่านอนาคตของท่านนั้นจะก้าวไปสู่ในทางทิศที่ดีในช่วงนี้ แต่ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นที่ท่าน จะทำอะไรก็จะมีการติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงก่อนนั้นชาวราศีกรกฎจะไม่มีความสำเร็จเท่าไหร่ รวมถึงในเรื่องของการงานบางคนก็ตกงานว่างงานกันเป็นเดือนๆไม่มีงานทำเงินทองก็ไม่ค่อยมีในช่วงนั้นจะเอ่ยปากกับใครก็ไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยอยากให้เพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้ในช่วงของเดือนที่แล้วหรือปีที่แล้วต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านนั้นจะพบกับความสุขความเจริญจะทำอะไรก็จะมีความสดใสเกิดขึ้นชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนมกราคมอีกช่วงหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบนั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ชาวราศีกรกฎก็จะได้รับผลดีจากดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้าย ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้จะดีมากๆท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอย ให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้งานใหม่ๆทำงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ถูกโฉลกถูกดวงกับท่านท่านยิ่งทำแล้วก็มีความสนุกสนาน มีความสำราญเบิกบานใจงานที่ท่านทำนั้นก็ทำให้ตัวท่านมีชื่อเสียงอีกต่างหากในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ในเรื่องการงานนั้นถือว่าเป็นงานที่ดีๆเป็นงานที่ถาวรชาวราศีกรกฎนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่อย่างนี้เรื่อยๆท่านก็จะมีความสุขและจะมีเงินทองจับจ่ายใช้สอยซื้ออะไรก็ซื้อได้ในช่วงนี้ถือว่างานดีเงินดีในช่วงนี้จึงมีตามมา คนอิจฉาท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้นในเรื่องของความทุกข์ความโศกนั้นก็จะหมดไปในช่วงนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาเกยท่าน ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมนี้ในช่วงนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้อีกหนึ่งอย่างให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับที่สูงที่ต่ำหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์ในท่านระวังอาจจะเกิด การอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้ท่านระวังไว้การใช้คนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้อย่าไปไว้ใจลูกน้องถ้าหากว่าเราไว้ใจลูกน้องแล้วก็เท่ากับตาบอดหนึ่งข้าง เพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ให้ดีท่านจะใช้ลูกน้องก็ให้ท่านคอยดูคอยแลไว้บ้างอย่าปล่อยเขาตามลำพังจะทำให้งานของเรานั้นเสื่อมเสียได้รวมมาถึงชื่อเสียงของท่านอาจจะมีการที่เรียกว่าเสียชื่อเสียเสียงเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครอย่าวางใจใครทำอะไรก็ให้ท่านติดตามผลงานเขาไว้ อย่าเอาหูไปนาอย่าเอาตาไปไล่ให้ท่านมันตรวจงานดูให้ดีแล้วงานของท่านก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด นี้นั้น จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนมกราคมในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านก็ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านดวงชะตาของท่านนั้นเหมาะกับการค้าขายถ้าหากว่าท่านจะขายอะไรทำอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้าน หรือท่านจะขายทางออนไลน์ท่านจะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอย่างมากมายท่านจะต้องจับจ่ายเรียกว่า สิ่งของที่เขาจองหรือเขาสั่งมาอันนี้ท่านก็จะต้องจัดให้เขาทันงานของท่านจะล้นมือเรียกว่างานมารอเราไม่ใช่เรารองาน งานที่มารอเราคือเรามีงานทำอยู่เรื่อยๆทำจนเรียกว่า มีงานเข้ามารอเราเราทำไม่ทันในช่วงของวันที่สามสิบอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนมกราคมนี้ท่านระวังไว้ว่าดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกันอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านระวังไว้ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าอาจจะมีการหล่นหายหรือว่าอาจจะมีใครเขาหยิบเขายืมแล้วก็ลืมทำให้ตัวเรานั้นต้องสูญเสียทรัพย์ก็เป็นไปได้และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ห้ามให้ใครเขาหยิบเขายืมถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้วการที่เขามาเขายืมเราเวลาเราจะต้องการใช้อันนี้เราจะไม่ได้ดังใจอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในช่วงของ วันที่สามสิบที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกรกฎนั้นจะต้องระวังไว้เป็นอย่างยิ่ง ในช่วงนี้สิ่งดีๆก็มีอยู่มากมาย ตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราเริ่มต้นมา ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ ในเรื่องของเงินทองโชคลาภก็ถือว่าดีสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีกรกฎนั้นถือว่าดวงชะตาในช่วงของเดือนมกรามาหาเดือนกุมภาดวงชะตาของท่านนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินและสิ่งแวดล้อมก็เกื้อหนุนและอำนวยอวยพรให้ท่านมีโชคมีลาภท่านเป็นคนใจบุญสุนทานในช่วงนี้แต่หากว่าท่านมีเวลาอยู่บ้างก็ให้ท่านทำบุญสุนทานเข้าวัดเข้าวาอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการเสริมมงคลกับตัวของท่านให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกในช่วงนี้ท่านก็มีความสำเร็จอยู่แล้วท่านค้าขายอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทองการเงินการทองนั้นถือว่าไม่มีการบกพร่องท่านยิ่งทำยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองชาวราศีกรกฎนั้นท่านเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วท่านทำอะไรท่านก็ทำด้วยใจจริงของท่านเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะไม่เรียกว่าไม่อาภัพท่านเป็นคนที่มีโชคมีลาภอีกแต่หากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของ ชาวราศีกรกฎนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงของเดือนมกราไปหาเดือนกุมภาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงถ้าหากว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเจ็บป่วยจะไม่มีเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการ ที่เรียกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พีพอมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรนักเราก็อย่าไปหลวมตัวเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอาพอหอมปากหอมคอในช่วงของเดือนมกราคมแต่พอถึงในช่วงของเดือนกุมภาดวงชะตาของท่านก็จะดีกว่าเดือนมกราเพราะในเรื่องของโชคลาภนั้นจะมีดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้ายในช่วงของเดือนกุมภานี่ก็มีอยู่สองสามดวงในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาว พระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ อันนี้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็จะมีความสดใสอีกเช่นเดียวกัน ทำอะไรก็จะมีความที่เรียกว่าเจริญรุ่งเรือง การค้าขายในช่วงนี้ก็ดี เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีมีกำไรเข้ามาหาท่านอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมกราคมติดต่อกับเดือนกุมภาสรุปโดยภาพรวมแล้ว ชาวราศีกรกฎอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วก็นึก เอ่อเข้ามาใหม่ๆก็ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี